อ้าว เดี๋ยวเพิ่งมาถึงเหรอ เพิ่งจะลงรถเหรอ ตอนนี้มาถึงลายาบุรี ศรีสวัสดิ์ ใช่ไหมเจมานอนนี่ป่ะ
อืม
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
อันนี้ไม่ถึงไงงบไม่ถึง
ผมไม่ถึง
เกินงบใช่ไหม
โอ้เล่นน้ำโดดน้ำตู้เพื่อเหรอ
อ๋อเขานั่งกันอยู่นู้น
ตอนของจะได้มันจะมีพวกนี้ด้วยพวก พวกแพยางพวก
ลูกเป็ดเหรอลูกเป็ดเหรอ
เออ
ลงทางไหนวะ
ใช่
ไฮอ่ะ
ใช่
ได้คำเดียวอ่ะ
คำเดียว สั้นๆให้
ไฮโลไฮโล
ไฮโล ตั้งวง
สวัสดีครับ
ร้องเพลงไหม สามสี่
เสียงอย่างดัง
อีกรอบอีกรอบเคยมาแล้วแต่ไม่ได้มาที่นี่ บอกที่นี่ที่นี่งบไม่ถึง อิ่มแล้ว อิ่มไหมกลับแล้ว จะดูดไหม
ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์ไหม
ไม่ใช่ เป็นอาราคา
ได้บุฟเฟ่ไม่ไหว
บอกไงเม้งเพราะขอไอ้กินหน่อไม่รู้
มอเคยกินยัง
เคยแล้วเคยแล้วอร่อยอร่อยต๊อกบกกีอะไรเงี้ยบิบิมบับ
อ๋อ
ตอนนี้เขามีเมนูใหม่มาเป็น
เขาทำรสชาติเกาหลีอ่ะ
ไอ้สามชั้นย่างใส่ผักแล้วกินอะไร แบบในหนังเกาหลี
เราอยู่บ้านถึงวันไหนอ่ะ
ไม่มี
เสาร์หน้างานอาม่าใช่ไหม
นี่นี่โรงเรียนนั่นเลยฮะ
หยุดถึงสิบแปดเปิดถึงสิบแปดอ่ะ
ก็เสาร์หน้าวันที่เก้า
อีกยาวๆเลย
ฮะ
ไม่มีกำหนดเลยเพราะว่า
เมื่อไหร่อ่ะ
มอน่าจะปิดด้วย
เดี๋ยวต้องรอน่าจะไม่รู้ว่าจะกลับหรือเปล่าไม่รู้ว่าเพราะงาน
โควิด
ก็ยังแบบรอรอดูกันอยู่ว่า มันจะประกาศอะไรเพิ่มอีกไหม
แม่ถ่ายกระจอกมาก แม่แบบ
ไอ้เจไปถ่ายดิเจไปถ่ายจี้ดิ
ถ่ายกระจอกทั้งหมดอ่ะหนู
นี่ถ่ายดู
หนูไม่กล้าลงเลยใช่ไหม
ไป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 บอลไป
ตาทุกรูปเลยหนู
ตาไม่ค่อยดี ตา
ให้เวลาสามวิไม่งั้นจะไปนะหนึ่ง สอง สาม
อ้าวสวัสดีครับ
สามสิบหกจุดสาม
แวบ
Z ไนน์
Z ไนน์
Z ไนน์ Z ไนน์
เมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้น เมื่อกี้นั่งกินข้าวตรงนู้น
ใช่ใช่
ตรงรายาบุรี
นี่ที่แรกผม
อันนี้ซีนาย
ไม่ได้เลยนะเนี่ย
เฮ้ยมัน
ไม่ได้รูปเลยนะ
เหมือนรูปหมู่กันไหม
เออรูปหมู่อ้าว
ตรงนี้แหละ
ผมอ้อยไปแล้ว
ร้อนนะ
อ้าว
ไปแล้วเรียกได้
อ้อย
เราเลยไปแล้วเขายังเรียกเรากลับมาเลย
ถ่ายรูปนี้ยังไม่ได้ถ่ายรูปลงเลยนะทั้งคลิปอ่ะ
ถ่ายเลย
ยังไม่ครบคลิปยังยังไม่ครบทุกคน
พนักงานเขาถ่าย
แล้ว
ก็กินข้าว
อายุ มีอะไรพูดได้เลย
อ๋อ
ระบายความในใจได้เลย
กินข้าวที่ไหนนะเฮีย
รายา
อ่าใช่แล้วก็มากินกาแฟที่ซีนายแล้วเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำที่เลคเว่น
ห้องน้ำเลยครับเสร็จแล้วไปเกาหลีที่เมืองกาญ
ใช่
ลงเรือลำเดียวกันแล้วนี่ ห้ามถอนตัวนะเกาหลีอ่ะ เอาระบายไปไหน
ไปเดี๋ยวตามมาขอนอน
ตัวไหน
หนูอยู่นี่
เนี่ย
อย่าแกล้งแม่นะแม่ล้มจริงนะ
ต้องล้มก็ต้องล้มดิ
เอาอีกคืนไหม อืมอีกคืนไหมอีกคืนไหม
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ค่ะแคมปิ้ง
คืนนี้นอนนี่
ใช่
แล้วกาแฟตรงไหนอ่ะ ไปกินกาแฟที่นี่ฮะ
มาให้พี่ต่อถ่ายรูปมานี่
มาดูวิวนะครับ ใครวะ
เปิดหน้ากากสิ
เหรอ เงียบ โควิด